สวัสดียามเช้าจ้า เช้าวันศุกร์ค่ะเอ่ออันนี้คือกำลังวิ่งเล่นค่ะกำลังเล่นกัน อ่ะอ่ะดูเจ้าโมเกนดูเจ้าโมเกนดูเจ้าโมเกนอันนี้เป็นกระเจียเดียว เพพี่เดบี้วันเจดีอยู่ในเจดีอยู่ในข้างในลูกมาเดี๋ยวเจ้าโมเกนทำเสียงเสียงดีมากเลยอ้าวไวแดงเล่นกับลูก
Playing
อ่าลูซี่ก็เพลูกลูซี่ลูซี่อ่าอ่าอ่าอันนี้อ่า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 ไปไหนครับไปไหนทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้ข้างในลูกข้างในน่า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 ทางนี้เบนเบนลูกเพพี่อะอะอะไม่เอาลูกทางนี้ทางนี้ค่ะอ่ะชิเพเพเกนอืมอันนี้ตอนเช้าก็ได้รอยยิ้มจากเอ่อนี่ค่ะเจ้าสี่ตัวกำลังเดินกำลังเล่นกันกำลังเดินแข็งค่ะไวแดงก็เพกับลูกสิอืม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 อ่าอ่า
with Where are you going?
เอาเอาความเอาความปั่นป่วนมาให้ชมตอนเช้านะคะเช้าวันศุกร์เนาะดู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 อ้าวเอาจากจากเล่นกลายเป็นร้องแล้วลูกอ่ะไฟ แดง
She see him running then.
โอ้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 อันนี้โอ้ come back he come back he come back อืม But then start to play with the kid now. อืมอืมไม่ไปทางนู้นลูก ทางนี้เข้าทางนี้
Oh, he's trying, starting to run. He's starting to run.
อ่ะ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 อีกหน่อยก็ได้ตามจับกันละค่ะ อีกหน่อยก็ได้ตามจับกัน เจดีครับผมทางนี้ลูกทางนี้ครับทางนี้ข้างในลูกข้างในข้างในอืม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  ไปไหนลูกไปไหน เล่นแรงจังเลยว่ายแดง
Why then, why are you playing so rough?
เอ อ
Your kids. You check on Rosie when Rosie does it.
อ่ะเหนื่อยแล้วเหรอลูกเหนื่อยแล้วเหรอโมเกนเหนื่อยแล้วเหรอ ฮะ เหนื่อยแล้วเหรอลูก โมเกน โมเกนกับเจเดเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้วครับ มานั่งนั่งเรียงแถวกันเหนื่อย เหนื่อยแล้วครับผม เหนื่อยแล้วเหรอ อ่ะเจดีก็เหนื่อยครับผมเหนื่อยแล้วอ่ะแชมเปญก็เหนื่อยลูกเหนื่อยแล้ว เหลือใครเหลือใครเหลือวิสกี้ only whiskey now still strong <laughs> จับปูใส่กระด้งค่ะจับปูใส่กระด้ง
What's your problem?
<laughs> One behind you.
What?
<laughs> อ่าอ่าบอกกันแล้ว
What? What?
อ่าบอกแล้วเหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้วครับ
What's your problem?
ไปไปไป ไปบอกพ่ออยู่ อืมอืมอ่าอ่าอ่า
Why don't you try to talk to your kid?
อ่า อีกหน่อยพ่อใหญ่ก็จะไม่มี
What's your problem?
<laughs> โอเคค่ะเอาความปวดมาให้ชมมาให้ดูแค่นี้ละค่ะอ่า
Oh. What? What's your problem? Oh.
อีกหน่อยก็ได้จับปูใส่กระด้งแต่ตอนนี้ก็เริ่มกำลังเริ่มจับค่ะกำลังเริ่มจับ <laughs> Bye. Are you are you cold honey?
I'm a what?
Are you cold with your grandson <laughs> granddaughter?
Yeah, I had them all day yesterday.
<laughs>
You just gotta keep an eye on where they are.
ว่าไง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 ครับผมว่าไงว่าไงว่าไง ว่าไงครับผมโมเกน โมเกนครับ โมเกนครับ เจดียังอยู่นู่นเลยครับผม สามตัวนี้แย่งกันกินอาหารครับผม อ่ะอิ่มอิ่มอร่อยอร่อยดูดูหน้าดูหน้าดูหน้าหน้าเลอะมากเลยลูกโอเคเดี๋ยวแม่เอาให้ใหม่เนาะ <laughs> แต่ละตัว เจดีครับผมพี่ๆเขากินอาหารอยู่นะ อ้าวไม่ได้ยิน โอเคค่ะมา อาหาร
You've done it, yeah.
อือหือ <laughs> ดูหน้าดูหน้าแล้วดูลักษณะ <laughs> อาบอาหารเลยลูกเหมือนกับอาบอาหารเลยค่ะเฮ้ย วิสกี้ดูหน้าหน่อยสิลูกดูหน้า ไหน โมแกนหน้าอยู่อยู่เป็นยังไงอ่ะ อ่าแล้ววิสกี้โอ้โห ลูกเอ้ยอ่ะดูแต่ละตัวแต่ละตัว แต่ละตัว วิสกี้ วิสกี้มอมกว่าเพื่อนเลยลูก ส่วน เจ ดี ยังหลับปุ๋ยอยู่ครับผมยังหลับอยู่ค่ะ ทายสิ ไทโมเกน ฝันจะได้บุ มึงดูเป็นไง พักกัน สิบเก้าวันวันนี้นะคะมึงดูมึงมึงสิบเก้ามือมึงโหลด อ้วน อ้วนตึงอ้วนตึงก็มูมึงดูหุ่น <laughs> แอสโมเกน วิสกี้แชมเปญแล้วก็ เจ ดี เจ ดี ก็เริ่มโตแล้วครับผม